เปิดอภินิหารพบอาจารย์ครั้งแรก ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ พระอาจารย์อภิชิโตภิกขุ ศิษย์น้องหลวงปู่เทพโลกอุดร ผู้สำเร็จวิชาจากในดงแดนลี้ลับ ผู้สร้างความอัศจรรย์เสกใบไม้กลายเป็นนก เรื่องราวลี้ลับไร้คำตอบในโลกเหล่านี้ยังมีอยู่มากมาย บางเรื่องมีอยู่จริง แต่ถูกเก็บเป็นความลับ ก็ด้วยเหตุผลบางประการแตกต่างกันไป ยังมีเรื่องลี้ลับอัศจรรย์อีกมาก ที่ยังไม่ถูกเปิดเผย บางเรื่องเคยถูกเปิดเผย แต่กระแสสังคมสนใจมากเกินไป ภายหลังสร้างความเดือดร้อนแก่ผู้เป็นต้นเรื่อง ดังเรื่องราวของท่านอภิชิโตภิกขุ หรือชาญณรงค์ สิริสมบัติ ครั้งหนึ่ง เรื่องราวของท่านเป็นที่โจทย์ขานกันมากในสังคม เนื่องจากหนังสือพิมพ์ในสมัยนั้นนำเรื่องพระสงฆ์ผู้แสดงฤทธิ์เสกใบไม้ให้กลายเป็นนก เสกผ้ากลายเป็นงู ถูกตีพิมพ์เป็นข่าวหน้าหนึ่ง ผู้คนจึงพากันมาพบท่านเพื่อให้ท่านแสดงฤทธิ์ ภายหลังท่านจึงต้องหลบลี้ผู้คนออกธุดงค์ไปตามป่าเขาและเก็บตัวไม่ออกสู่สังคมมาตั้งแต่บัดนั้น และในโอกาสนี้ขอนำประวัติบางส่วนของท่านอภิชิโตภิกขุมาเผยแพร่ให้ทราบก่อนว่าท่านมีความเป็นมาอย่างไร ในอดีตเคยมีผู้นำเรื่องราวของท่านอภิชิโตภิกขุมาเผยแพร่ต่อสังคมมาบ้างแล้ว แต่ข้อมูลในหลายส่วนคลุมเครือไม่ชัดเจน บางส่วนผิดไปจากความเป็นจริงอย่างสิ้นเชิง บางเรื่องถูกตีไข่ใส่สีลงไปตามจินตนาการ บ้างก็เขียนเพื่อหวังผลทางพุทธพาณิชย์ โดยไม่มีสำนึกผิดชอบชั่วดี เหตุนี้ข้อมูลของท่านจึงถูกบิดเบือนไปมาก ก็โดยเหตุผลดังกล่าว จวบจนข้าพเจ้าได้รวบรวมข้อมูลจากศิษย์ใกล้ชิดและศิษย์รุ่นเก่า ปะติดปะต่อข้อมูลหลายส่วนที่ขาดหายไป จึงกล่าวได้อย่างมั่นใจว่าข้อมูลที่ข้าพเจ้านำมาเสนอนี้ ชัดเจนและถูกต้องที่สุด เขียนด้วยความเคารพศรัทธาด้วยใจจริง ไม่มีการเขียนเพื่อหวังผลประโยชน์ใดแอบแฝง ซึ่งกาลเวลาที่ผ่านมาย่อมพิสูจน์ดีอยู่แล้ว จึงขอนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องนี้ต่อสังคมและท่านที่เคารพในสายพระในดง พระพลังเหนือโลก และเคารพในท่านพระอาจารย์อภิชิโตภิกขุ ให้ได้รับข้อมูลที่ถูกต้องดังต่อไปนี้ครับ พระอาจารย์อภิชิโตภิกขุ นามเดิมของท่านคือ ชาญณรงค์ สิริสมบัติ ถือกำเนิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ หก เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด โยมบิดามีนามว่าพญาสิริสมบัติ หรือนายศึกษาสิริสมบัติ ส่วนมารดาไม่ทราบรายละเอียดในด้านการศึกษา เรียนจบการศึกษาจากโรงเรียนวชิราวุธวิทยาลัย แล้วเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนักการพยาบาล หลักสูตรเร่งรัดของโรงพยาบาลศิริราช มรณภาพ ณ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก สิริอายุ หกสิบเก้า ปี หากย้อนไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โยมบิดาของท่านอภิชิโตภิกขุ เป็นผู้นำสินค้าหลายชนิดจากต่างประเทศ ถือเป็นท่านคหบดีใหญ่ของประเทศในเวลานั้น เหตุนี้ท่านอภิชิโตภิกขุ สมัยครองเพศฆราวาส ถือเป็นผู้พร้อมทั้งฐานะและชาติตระกูล ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนานเต็มที่ตามประสาคนหนุ่ม จนวันหนึ่งหลังจบการศึกษา ท่านได้ประสบอุบัติเหตุว่ากันว่าท่านตกจากรถรางกระดูกหักหลายแห่ง อาการสาหัส แพทย์ลงความเห็นว่าต้องรับการผ่าตัด ยุคนั้นการผ่าตัดถือเป็นเรื่องน่ากลัว ญาติเกรงท่านเสียชีวิต จึงนำท่านไปรับการรักษากับหลวงปู่พลอย พรหมโชโต วัดรัชดาธิษฐาน วรวิหาร หรือวัดเงิน คลองบางพรม ทำให้ท่านได้พบพระอาจารย์รูปแรก และในภายหลัง ท่านได้เข้าบรรพชาภายในอารามแห่งนี้ ทั้งศึกษาวิชาต่างๆ จากหลวงปู่พลอย นอกจากเป็นศิษย์หลวงปู่พลอยแล้ว ท่านอภิชิโตภิกขุยังได้ศึกษากับคณาจารย์ผู้มีชื่อเสียงสมัยนั้น เช่น หลวงพ่อขำ วัดแก้วธนบุรี ท่านนี้เป็นที่สุดทางด้านมหาอุดหยุดอาวุธ หลวงปู่เต็ม ธรรมทินโน วัดเงิน คลองบางพรม ผู้สำเร็จณฤชาอันพิสดาร หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ เรียนทางสมาธิและวิทยาคุณบางประการ หลวงปู่เต็ม วัดเงินคลองบางพรม เรียนวิชาไปหลายประการ ในเวลาต่อมา ท่านอภิชิโตภิกขุ ยังได้ไปพบพระอาจารย์ลี้ลับ ผู้เป็นอมตะอยู่เหนือกาลเวลา ไปมาไร้ร่องรอย ซึ่งพระอาจารย์ท่านนี้มีนามว่า หลวงตาดำ เจ้าแห่งสงฆ์ดงพญาเย็น เรื่องราวของหลวงตาดำนี้เป็นเรื่องลี้ลับเล่าขานกันในหมู่พระธุดงค์และชาวบ้านป่ามานานนับช่วงอายุคน หลวงตาดำได้นำท่านอภิชิโตภิกขุกับสหายอีกสองรูป คืออาจารย์เฉลียวสิริสมบัติ ซึ่งอาจารย์เฉลียวเป็นญาติของท่านอภิชิโตภิกขุ และหม่อมเจ้าชยเดช พัฒนเดช หรือที่ศิษย์มักเรียกท่านว่าอาจารย์หม่อม บางก็เรียกว่าท่านอาจารย์ประทุม ในเวลานั้นท่านทั้งสามได้เข้าไปศึกษาวิชาในสถานที่ลี้ลับ ที่แห่งนี้เรียกกันว่าในดง เมื่อศึกษาสำเร็จวิชาทำให้ท่านอภิชิโตภิกขุมีพลังจิตแก่กล้าอัศจรรย์อย่างยิ่ง เรื่องราวของความอัศจรรย์ของท่านอภิชิโตภิกขุมีอยู่มากมาย เหล่าบรรดาลูกศิษย์ต่างเคยพบเห็นจนไร้ข้อกังขาในพลังอำนาจจิตของท่าน หากกล่าวไปแล้วท่านอภิชิโตภิกขุ เป็นผู้เจนจบในไสยเวทวิทยาคุณมีพลังแก่กล้า หาผู้เทียบเทียมได้ยากในรอบสองร้อยปี ทั้งมีความชำนาญในการใช้พลังอำนาจจิตพลิกแพลงได้สารพัดวิชาโบราณแปลกประหลาดมากมายที่ท่านร่ำเรียนมาจากภายในดงลี้ลับ พระอาจารย์ในดงผู้ถ่ายทอดวิชามีอยู่หลายท่านด้วยกัน เช่น หลวงตาดำ เจ้าแห่งสงฆ์ดงพญาเย็น หรือท่านพระอาจารย์ใหญ่มีฤทธิ์เหนือพระอาจารย์ในดงทุกองค์ หลวงปู่เทพโลกอุดร ผู้เป็นศิษย์อาวุโสของหลวงตาดำ มีฤทธิ์นานับประการ ถือเป็นอาจารย์รอง เป็นทั้งศิษย์ผู้พี่ และเป็นอาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาแก่ท่าน รองจากหลวงตาดำ และพระอาจารย์ท่านเจ้า อดีตวังนา ผู้สนใจทางเวทวิทยาคุณ ภายหลังเข้าในดงฝากตัวเป็นศิษย์ศึกษากับหลวงตาดำ ก่อนที่ท่านอภิชิโตภิกขุเรียนวิชาจากครูบาอาจารย์โบราณ จึงทำให้ท่านมีวิชาที่แปลกล้ำพิสดาร ทั้งสามารถแสดงความอัศจรรย์ของวิชาได้ทุกสถานที่ทุกเวลา คำอธิบายเรื่องพลังอำนาจจิตของท่านอภิชิโตภิกขุ สักประโยคหนึ่ง คงต้องพูดว่าท่านคือของจริง สามารถพิสูจน์ให้เห็นได้จริงได้ทุกเวลา เมื่อฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ท่านอาจเกิดความสงสัยกันว่า พระอาจารย์ผู้ถ่ายทอดวิชาให้แก่ท่านอภิชิโตภิกขุ หากเป็นพระโบราณจริงแล้ว ท่านเหล่านี้สามารถสอนวิชาให้ได้อย่างไรนั้น หากย้อนเวลากลับไปเมื่อราวร้อยปีก่อน เรื่องของหลวงตาดำเจ้าแห่งสงฆ์ดงพญาเย็น เป็นเรื่องราวกล่าวขาน ในหมู่พระธุดงค์ตลอดจนผู้สนใจในศาสตร์ลี้ลับ เรื่องราวของพระสงฆ์ลึกลับ ผู้ไปมาไร้ร่องรอย ในอดีต มีหนังสือ จัดอันดับพระเกจิอาจารย์ในเมืองไทย ห้าสิบ ท่าน หนึ่งในนั้นมีนามหลวงตาดำ กับท่านอภิชิโตภิกขุ ติดอยู่ในอันดับด้วย จึงขอแนะนำเรื่องราวของหลวงตาดำมาเผยแพร่ให้ทราบดังนี้ครับ เรื่องราวของหลวงตาดำเกือบจะเป็นเรื่องราวที่แปลกประหลาด มหัศจรรย์ที่สุด เพราะไม่มีใครทราบว่าหลวงพ่อดำนั้นเป็นใคร มีนิวาสถานวัดวาอารามอยู่ณแห่งใด เป็นอรหันต์สิ้นแล้วแห่งกิเลสหรือไม่ และท่านได้สร้างทฤษฎีขึ้นใหม่จากไสยศาสตร์ไสยเวทที่เรียกว่าวิทยาศาสตร์ทางใจ มีทฤษฎีอย่างไรบ้าง หรือรวบรวมเอาโลกีอภิญญาบ้าง ไสยศาสตร์ไสยเวทจากจิตวิทยาบ้าง จากมายาศาสตร์ในทิเบตบ้าง จากอำนาจแห่งจิตไร้สำนึกบ้าง หลวงพ่อดำจะเป็นใคร หรือนิวาสถานวัดวาอารามอยู่แห่งหนใด ไม่มีใครทราบ แม้แต่ท่านอภิชิโตภิกขุผู้เป็นลูกศิษย์ ก็ยังไม่ทราบอีกเหมือนกันว่า หลวงตาดำ มีประวัติเป็นมาอย่างไร จำพรรษาอยู่อารามไหน บางทีมีข่าวโจษจันกันว่า เห็นพระภิกษุนุ่งห่มจีวรดำๆ เดินบิณฑบาตอยู่ในกรุงเทพ ก็เข้าใจว่าเป็นหลวงพ่อดำ แต่ในบางครั้งก็เล่ากันว่าหลวงพ่อดำไปปรากฏตัวที่จังหวัดลพบุรีก็มี หลวงพ่อดำเลยกลายเป็นผู้ลึกลับมหัศจรรย์ไป ข้าพเจ้าจึงไม่สามารถบอกท่านผู้ฟังได้ ว่าหลวงพ่อดำคือใคร และอยู่อารามไหน ถ้าหลวงพ่อดำเป็นสมณเพศในพระพุทธศาสนาแล้ว ข้าพเจ้าก็อยากจะกล่าว ว่าหลวงพ่อดำเป็นพระอรหันต์ไม่ปรารถนาต่อชื่อเสียงเกียรติยศ ไม่ปรารถนาและใยดีต่อสิ่งที่เป็นอนิจจัง ท่านจึงไม่ยอมปรากฏตัว นอกจากท่านเสพวิมุตติธรรมอยู่ตามป่าดงพงไพร ทำนองเดียวกันกับท่านมหากัสสปะเถระ ผู้ยึดถือเอาชีวิตแห่งการธุดงค์เป็นสรณปฏิปทา หลวงพ่อดำเป็นใครก็ช่างเถอะครับ แต่ก็เป็นที่เข้าใจกันว่า ท่านมีชีวิต อยู่อย่างมหากัสสปะเถระในสมัยพุทธกาล และเหตุการณ์ที่จะเกิดนั้นเป็นคำกล่าวเล่าเรื่อง ของท่านอภิชิโตภิกขุ อันเป็นลูกศิษย์ของหลวงตาดำ เกือบจะกล่าวได้ว่าไม่มีใครรู้จักหลวงตาดำได้ดี กว่าท่านอภิชิโตภิกขุ และก็เป็นสิ่งอัศจรรย์อยู่ไม่น้อย ที่ท่านอาจารย์อภิชิโตภิกขุ ผู้เป็นศิษย์ของหลวงตาดำ ท่านอาจารย์อภิชิโตภิกขุ ได้พบหลวงตาดำเป็นครั้งแรก และในครั้งแรกที่ได้พบหลวงตาดำนั้น ก็เป็นการพบกัน ที่นำความอัศจรรย์มาให้แก่ท่านอภิชิโตภิกขุเป็นที่สุด และก็เป็นอาจารย์ ที่ผิดกับอาจารย์ทั้งหลาย เพราะหลวงพ่อดำ จะไปปรากฏตัวอยู่ในป่าดงพงพีอันเงียบสงัด บางครั้งก็ไปปรากฏตัวในพม่า บางครั้งก็ฮานอย และจังหวัดแม่ฮ่องสอน จังหวัดราชบุรี และจังหวัดอื่นๆ ทั่วประเทศไทย ทุกแห่งดังกล่าวนี้ ท่านอภิชิโตภิกขุเล่าว่า เป็นที่ประสาทประสิทธิ์ วิทยาศาสตร์ทางใจ และท่านอภิชิโตภิกขุ ยังได้กล่าวถึงความอัศจรรย์ ของหลวงพ่อดำอีกว่า การพบกับท่านอาจารย์ หลวงพ่อดำในทุกๆแห่งและทุกๆคราว ก็เป็นการพบกับท่านอาจารย์ อย่างแปลกประหลาดที่สุด ทันทีที่ได้เจอหลวงพ่อดำแล้ว ท่านอาจารย์อภิชิโตภิกขุ จะมีพฤติกรรมเป็นลมเกิดขึ้น และมีอาการแน่นิ่งสลบไป พอฟื้นขึ้นมาก็ปรากฏว่าได้มาอยู่สถานที่แห่งใดแห่งหนึ่ง และณที่แห่งนั้นเอง การฝึกสอนวิทยาศาสตร์ทางใจ ด้วยการฝึกก็จะเริ่มขึ้น และนอกจากนี้ยังจะต้องฝึกอุคหนิมิต ฝึกสมาธิ ฝึกมโนยิทธิ ให้มีอานุภาพ หรือความเคยชินนั่นเอง หลวงพ่อดำเป็นอาจารย์ที่แปลกประหลาดที่สุดในโลก เพราะนอกจากท่านอภิชิโตภิกขุ จะรู้จักหลวงพ่อดำแล้ว ไม่มีใครได้รู้จักท่านอีก การติดต่อกับหลวงพ่อดำก็ใช้โทรจิตติดต่อกัน จึงเป็นการมหัศจรรย์อยู่ไม่น้อยเลย จากการไม่ปรารถนาชื่อเสียง ไม่ต้องการอามิตร และการดำเนินชีวิตอยู่ในป่าดงพงไพรของหลวงตาดำนี้ จึงทำให้เป็นที่เข้าใจกัน ดังกล่าว เป็นความเข้าใจที่ไกลความจริงอยู่มากทีเดียวครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวส่วนหนึ่งของประวัติและปฏิปทา พระอริยสงฆ์ลี้ลับผู้เป็นอาจารย์ของท่านอภิชิโตภิกขุ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่จากทางเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ